ไฟฟ้ากับน้ำนะครับคือเรื่องที่เราต้องระวังที่สุดเครื่องทำน้ำอุ่นของคุณนะครับมีระบบป้องกันไฟดูดอยู่กี่ชั้นแต่สำหรับ Philips Water ตัวนี้นะครับเต็มเรื่องของระบบความปลอดภัยถึง 9 ระดับครับแต่ไม่ต้องหงุดหงิดนะครับที่น้ำเนี่ยไม่อุ่นสม่ำเสมอด้วยระบบ AI อัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิน้ำให้คงที่แถมยังประหยัดพลังงานกว่าเดิมด้วยฉลากเบอร์ 5 ถึง 5 ดาวครับแถมนะครับผมในกล่องเนี่ยไม่ใช่มีแต่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเขายังแถมฝักบัวเนี่ยที่ให้มาถึง 5 โหมดครับที่จะทำให้เปลี่ยนห้องน้ำธรรมดาเนี่ยให้เป็น Home Spa ได้ง่ายๆในราคาที่คุ้มค่าก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับ โอเคมาครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันก็หน้ากล่องนะครับก็เขียนไว้เลยว่านิยามของเขานะครับก็คือความสบายและความปลอดภัยที่นิยามใหม่นะครับนี่แล้วโฆษณาไว้ถึง 9 ระดับนะครับว่าเป็นฟังก์ชันเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันนะครับว่า9ระดับนี้มีอะไรบ้างนะครับที่เหลือก็เป็นคำโฆษณาทั่วๆไปนะครับนี่รูปทรงของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคือมันดูมินิมอลดีนะครับตัวนี้ ที่เขียนนะครับผมเขาบอกว่ากินไฟอยู่ที่ 4,500 วัตต์นะครับอ่ะมา ไล่ดูอันนี้เนี่ยก็คือเป็นความปลอดภัยของเขาที่บอกว่า 9 ระดับนะครับมีอะไรบ้าง1นะครับก็คือเป็นป้องกันน้ำอยู่ที่ระดับ IP 25 และตัวนี้นะครับสำคัญมากนั่นคือมีระบบตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับก็คือเป็นระบบ ELCB ELCB เนี่ยย่อมาจาก Earth Leak Circuit Breaker นะครับหรือก็คือเบรกเกอร์ป้องกันไฟรั่วลงดินนั่นเองครับหน้าที่ของ ELCB เนี่ยก็คือจะตัดกระแสไฟฟ้าทันทีนะครับเมื่อมีการตรวจพบว่ากระแสไฟฟ้ามีการรั่วไหลครับหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ามีกระแสไฟฟ้าเนี่ยรั่วออกจากวงจรก็คือรั่วเข้าสู่ตัวเราเนี่ยแล้วก็ลงดินอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือการรั่วของกระแสไฟฟ้านะครับที่เกินกว่าระดับที่กำหนดนะครับโดยปกตินี่ก็อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 30 มิลลิแอมนะครับมิลลิแอมนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเครื่องทำอุ่นเนี่ยมีไฟฟ้ารั่วออกมาคือมันจะรั่วสู่ตัวเราเนี่ยแหละครับถ้าถามว่าเรายืนอยู่บนพื้นนะครับผมน้ำเปียกๆเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับก็สามารถที่จะรั่วจากตัวเราเนี่ยสู่ดินและทำให้เกิดความอันตรายนั่นเองครับแล้วก็มีระบบป้องกันน้ำรั่วนะครับผมตรงนี้แล้วก็ระบบป้องกันเจ้าตัวเวลาที่ถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งนะครับผมก็คือป้องกันไม่ให้มันแบบมีความร้อนมากเกินไปไม่งั้นเนี่ยเจ้าตัวหม้อต้มอะไรพวกนี้มันจะไหม้แล้วก็มีการป้องกันอุณหภูมิที่มันสูงเกินไปด้วยนะครับแล้วมีระบบการป้องกันการกระแทกนะครับแบบ Dual Safe Lock นะครับมีระบบป้องกันน้ำน้อยครับคือต้องบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมไม่มีระบบเจ้าตัวนี้นะครับเวลาที่คือถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี้ยแรงดันน้ำเนี่ยมันไม่ถึงนะครับแล้วระบบเนี่ยยังทำงานต่อนะครับผมก็คืออาจจะส่งผลเนี่ยเกิดให้เจ้าตัว circuit ข้างในนะครับหรือว่าวงจรข้างในเนี่ยมันไหม้ได้นะครับตรงนี้เขาก็เลยต้องมีระบบป้องกันน้ำน้อยเอาไว้มีระบบป้องกันแบคทีเรียด้วยนะครับตรงนี้เป็น nano anti bacteria นะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับเจ้าตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้นะครับผมเป็นวัสดุที่ไม่ติดไฟครับมาโอเคเดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับลืมบอกว่าอย่างสิ่งที่ชอบอีกอย่างนึงนะครับก็คือมีหูหิ้วตรงนี้ครับก็คือคุณซื้อเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อในพวกตามช็อปอะไรพวกนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะหิ้วกลับได้โดยง่าย เปิดมาด้านแรกนะครับ เจอของแถมก่อนก็คือฝักบัวนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยมา test นะครับเจ้าตัวฝักบัวนี้เนี่ยเป็นยังไงอ่ะในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับผมหนึ่งก็คือเจ้าตัวฝักบัวครับนี่ก็คือเป็นออกมาเป็นสีดำนะครับผมสวยงามแบบนี้สามารถที่จะปรับได้5โหมดนะครับก็คือโดยการปรับข้างตัวข้างล่างตรงนี้ ก็คือเจ้าตัวฝักบัวนี้สามารถปรับได้5โหมดนะครับอ่ะอันนี้ก็คือโดยการปรับที่ตัวด้านล่างตรงนี้นะครับนี้โหมด1นะครับผม2 3 4 5อ่ะ5โหมดเรียบร้อยแถมยังมีวาล์วเปิดปิดตรงนี้อีกด้วยนะครับมีวาล์วน้ำเข้านะครับผมสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นวาล์วก่อนเข้าเครื่องนะครับมีฝักบัวก็ต้องมีสายฝักบัวนะครับสายฝักบัวเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมลักษณะก็เป็นเหมือนแบบเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับผมไม่แน่ใจว่า material นะว่าเขาเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้อ่ะก็ถือว่านิ่มๆครับอันนี้น่าจะเป็นก้านเอาไว้ใช้ในการติดตั้งนะครับผมในชุดก็มีพุกยึดมาให้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆครับเฮ้ยเขาแถมไอตัวที่วางสบู่มาให้ด้วยก็คือไอตัวเนี้ย เอาไว้ ใส่เจ้าตัวพวกนี้นะครับผมในการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าประกอบมาแล้วจะเป็นยังไงแท่นวางสบู่นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น แท่นจับนะครับผมแท่นจับเจ้าตัวฝักบัวนะครับแล้วก็มาดูพระเอกของเราครับแน่นอนนะครับผมมีคู่มือมาให้ คู่มือเนี่ยเป็นคู่มือภาษาไทยเรียบร้อยนี่แล้วก็เจ้าตัวเครื่องทำน้ำอุ่นของเราครับปึ๊บ นี่มาเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมคือต้องบอกว่าเฮ้ย สีแบบดูดีมากเลยนะครับผม มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เมื่อกี้ตอนแกะกล่องแอบเห็นเจ้าตัวข้างล่างนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือ เอาไว้ใช้ตำแหน่งในการเจาะนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาเจ้าตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ตัดเจ้าตัวนี้กระดาษตรงนี้คุณสามารถที่จะเอากระดาษเจ้าตัวนี้เนี่ยไปแปะไว้ที่ผนังนะครับผมตำแหน่งที่คุณจะติดตั้งนะครับผมแล้วคุณก็สามารถที่จะเจาะตามรูที่เขาบอกได้เลยนี่นะครับผมเขาเขียนขนาดไดมิทันไว้ด้วยนะครับผมว่าให้ใช้สว่านเนี่ย ใช้ดอกสว่านเนี่ยขนาด6มิลนะครับผมก็คือจะเจาะบริเวณนี้จุดนี้นี่ ครับผมก็คือทั้งหมดเนี่ย3ตำแหน่งครับแล้วก็เอาพุกที่เขาให้มาเนี่ย ยึดเข้าไปนะครับผมแค่นั้นเองง่ายๆมาดูที่ด้านหลังตัวเครื่องสักนิดนึงนะครับผมด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมีอยู่3ตำแหน่งนะครับผมในการยึดนี่นะครับผมก็คือ1 2 3ตรงนี้นะครับในการยึด ด้านหน้านะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมนี่ ก็สามารถที่จะปรับ ตรงนี้ได้นะครับแถมนะครับรุ่นนี้เนี่ยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีจอ LED เนี่ยตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะแสดงอุณหภูมิน้ำให้ได้นะครับผมด้านล่างนะครับผมก็เป็นจุดที่เอาไว้ใส่ท่อน้ำเข้าแล้วก็น้ำออกครับ ก็จะมีเขียนชัดเจนนะครับผมว่าด้านไหน in ด้านไหน out นะครับตรงนี้ก็เปิดมาคุณอาจจะเจอน้ำเล็กน้อยนะครับวันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพราะว่าเป็นการ test มาจากโรงงานเขานั่นเองนะครับผมว่าก่อนถึงมือลูกค้านะครับผมว่ามีการ test มาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าทำไมเฮ้ยมีน้ำอยู่ในระบบวะใครเป็นของมือสองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมด้านล่างเขาจะมีน็อตยึดเอาไว้ครับก็เดี๋ยวเรามาแกะฝาตรงนี้กันสักนิดนึงครับถอดน็อตยึดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันสักนิดหนึ่ง ปึ๊บ นี่ ตัวเกาะเขานะครับผมเป็นพลาสติกหนานะครับ ตรงนี้ ค่อนข้างหนาเลย ก็นี่นะครับผมเป็นแผงวงจรข้างในนะครับผมนี่จะเห็นว่าเจ้าตัวหม้อต้มเนี่ยเป็น ทองแดงนะครับผมนี่หม้อต้มเป็นทองแดงนะครับผมมีจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นจอแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ สองปุ่มตรงนี้ก็คือเมื่อกี้ลืมพูดนะครับก็คือหน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นปุ่ม test กับปุ่ม reset นะครับผมปุ่ม test เนี่ยก็คือ test ระบบว่ามันสามารถที่จะตัดไฟได้หรือเปล่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะกด test บ้างนะครับผมเครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านนะครับผมเพื่อให้ระบบอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถว่าเพื่อจะได้รู้ว่าระบบต่างๆเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวแผงวงจรอะไรต่างๆนะครับ ตัว cover อะไรเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาเดินสายมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผมมีเจ้าตัว cover อะไรพวกเนี้ยกันอย่างดีนะครับ นี่ก็คือพูดง่ายๆเลยน้ำเนี่ยจะเข้าจากฝั่งด้านนี้นะครับผมก็คือเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะผ่านเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมเพื่อวัดดูว่าเฮ้ยน้ำเนี่ย มันไม่น้อยจนเกินไปนะครับผมเพื่อให้ระบบเนี่ยมันทำงานนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยจะนำไปสู่เจ้าตัวหม้อต้มตรงนี้นะครับผมหม้อต้มตรงนี้ก็จะต้มความร้อนแล้วไปนะครับผมแล้วก็ตาม หม้อต้มตัวนี้นะครับ ก็จะต้มตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับก็คือแผงอะไรต่างๆเนี่ยระบบก็คงคำนวณอะไรของเขานะครับผมและน้ำก็จะออกมาจากทางด้านนี้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับผมอย่างที่บอกก็คือเราก็เจาะรูนะครับผม3รูนะครับผมตามไอ้ตัวยึดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้กับด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็ยึดจากเจ้าตัวเครื่องตรงนี้ก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่เขายึดเนี่ยมันไม่มีอะไรขวางนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแกะแค่ฝาครอบตรงนี้ออกนะครับผมเราก็เจาะข้างหลังแล้วเราก็สามารถที่จะยึดได้เลยนะครับผมตำแหน่งสายไฟนะครับผมก็คือเข้าจากด้านบนนะครับผมก็คือ มันจะได้ไม่ยุ่งอะไรกับระบบน้ำข้างล่างนะครับผมก็สายไฟนะครับเข้าตรงนี้นะครับผมก็มีอยู่3สายนะครับผมตรงนี้ก็คือ line neutral แล้วก็ ground ครับ คือตรงนี้เขาก็เขียนตำแหน่งไว้นะครับผมว่าตำแหน่งสายไลน์เนี่ยตรงไหนสาย neutral ตรงไหนนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมี mark อยู่นะครับว่าตำแหน่ง line neutral แล้วก็ ground นะครับผมคือเจ้าตัวเนี่ยเขา หุ้มกันเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่เห็นสีของเจ้าตัวสายนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวตำแหน่งนี้เขาจะเขียนไว้นะครับผมว่าตรงไหนตำแหน่งสาย line ตรงไหนสาย neutral แล้วก็สาย ground นั่นเองครับก็นี่นะครับถ้าเกิดว่าเราติดตั้งนะครับผมลักษณะก็จะประมาณนี้ก็จะเห็นว่าที่บ้านผมเนี่ยมันเป็น ตรงโซนอาบน้ำเนี่ยกระเบื้องเป็นสีดำนะครับผมแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีเทานะครับผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเข้ากันได้อย่างดีมากเลยนะครับดูมินิมอลมากนะครับผมสำหรับตัวนี้คือได้เป็นสีขาวเนี่ยมันคงโดดขึ้นมานะครับติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา test ฝักบัวที่เขาแถมกันมาให้ดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือหัวฝักบัวที่เขาแถมมาให้ครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บ อันนี้คือโหมดแรกก็คือจะเป็น น้ำแบบนี้นะครับผมโหมดที่2ปุ๊บนี่ เป็น feel สปาแบบนี้นะครับผมปุ๊บมีโหมดนึงครับเป็นอีกลักษณะหนึ่งอันนี้เนี่ยก็จะนุ่มกว่าแบบแรกนะครับผมเฮ้ย แบบนี้นิ่มมากนะครับฟองน้ำออกมานิ่มมากอาบน่าจะฟินโอ้โหอันนี้ออกมาเป็นสปาแบบนี้เลยนะครับโอ้ยชอบอะชอบโหมดนี้อ่ะนะครับฝอยหนักกว่าเดิมนะครับผมนี่นะครับก็คือทั้ง5โหมด1 2 3 4นะครับผม4เมื่อกี้น่าจะข้ามไปนิดนึงนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ย นิ่มกว่าแบบเมื่อกี้อีกนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นฝอยแบบนี้โอ้โหแค่ฝักบัวก็คุ้มแล้วนะสำหรับก้านที่เอาไว้ยึดฝักบัวนะครับประกอบยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูกันนะครับก็คือวัสดุเนี่ยจะประกอบด้วย1ก็คือแท่งเสานะครับผม1อันนะฮะและอันนี้ก็คือประเก็นประกบนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับจับฝักบัวนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นแท่นวางสบู่ครับคือคุณจะ ใส่แท่นวางสบู่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับเจ้าตัวแท่งสแตนเลสนะครับผมด้านหนึ่งเนี่ยจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับผมอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่มีรูนะครับผม สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือแกะเจ้าตัวนี้ออกนะครับปุ๊บนี่ตรงนี้ออกมานะครับนี่ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวยึดกับเจ้าตัวเสานะครับก็คือ หาตำแหน่งยึดกับผนังนะครับโดยใช้ตรงนี้นะครับผมเจาะเข้าไปนะครับยึดหลังจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีร่องอยู่นะครับนี่จะมีร่องอยู่ตรงนี้ก็คือเอาร่องเนี่ยให้มันตรงกับรูของที่อยู่บนแท่งสแตนเลสตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันขยับนั่นเองปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย คุณจะใส่ตรงนี้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมก็คือแค่เอาตัวนี้ออกมานะครับแงะตรงนี้ออกมานะครับ เอาไส้ตัวนี้ออกมานะครับไส้ตัวนี้เนี่ยเขาจะผ่าเอาไว้เล็กน้อยนะครับผมก็คือให้เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ยัดเข้าไปครับ เอาตัวนี้ยัดเข้าไป มันเหมือนมันจะยัดไม่เข้านะครับแต่ว่าสามารถที่จะยัดได้ครับแล้วก็ปรับตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นก็ ใส่ตัวนี้ประกบเข้าไปปุ๊บกดเข้าไปนะครับปุ๊บนี่มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับคือเราสามารถที่จะปรับตำแหน่งทีหลังก็ได้นะครับตรงนี้ก็แค่กดเข้าไปครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือใส่เจ้าตัวนี้นะครับโอเคใส่เข้าไปครับปุ๊บ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ให้เจ้าตัวนี้ มันแน่นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็คือประกบ ด้านบนครับแล้วก็ยึดเจาะหาตำแหน่งยึดด้านบนนะครับสำคัญในการติดตั้งเจ้าตัวฝักบัวนะครับผมก็คือตำแหน่งของฝักบัวเนี่ย ควรจะต่ำกว่าตำแหน่งของบนสุดของตัวเครื่องนะครับเหตุผลก็เพราะว่า น้ำเนี่ย มันจะได้ไม่กระเด็นใส่ตัวเครื่องนั่นเองครับ จริงๆก็คือควรจะติดให้มันห่างออกมาสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวฝักบัวหมายถึงปลายฝักบัวนะครับผมควรจะต่ำกว่าคือถ้าเกิดว่าคุณมาร์กตำแหน่งแล้วมันสูงกว่าคุณก็มาปรับไอ้เจ้าตำแหน่งของตรงนี้ลงได้นะครับเขาก็คือค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับแต่ว่าควรจะติดต่ำกว่าตัวเครื่องทำน้ำอุ่นครับ สรุปโดยรวมนะครับผมถือว่าเจ้าตัวเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากครับ หากใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อจากลิงก์ที่ด้านล่างได้ครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ